สวัสดีครับ วันนี้เป้คัดตัว Toyota Corolla Altis นะครับ ได้โฉม All New นะครับ ในราคาที่บอกเลยว่าถูกนะครับ ย้ำว่าถูกนะครับ ราคาถูกเท่าโฉมเก่าเลยนะครับ เป็นตัว All New นะครับ รถปีใหม่ประวัติศูนย์แท้นะครับ ย้ำว่าประวัติศูนย์แท้เลยแบบนี้นะครับ คือวันนี้นะครับที่เอามาให้ให้ดูเนี่ย คันนี้นะครับคัดมาให้แล้วนะครับ รถเนี่ยสภาพสวยนะครับ คือเข้ามานะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ คือตั้งขายได้เลยนะครับ รถเกรด A ห้าดาวนะครับ คันนี้ขายอยู่นะครับ ประมาณถ้าออกใหม่นะครับ ถ้าซื้อออกใหม่นะครับ ราคาอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ ประมาณ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่วันนี้คุณซื้อมือสองในสภาพที่บอกเลยว่าเหมือนรถใหม่นะครับประวัติศูนย์แท้ดูแลไม่ขาดนะครับ คันนี้ ราคาอยู่นะครับประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ และเรทผ่อนนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ หรือจะฟรีดาวน์ก็ประมาณ แปดพัน ได้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ ออปชั่นให้มาถือว่าครบเครื่องนะครับ ดีไซน์สวย ทรงสปอร์ตครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ให้ครบ และในเรื่องของตัวออปชันที่ให้มาถือว่าคุ้มเลยนะครับ สเกิร์ตรอบข้างซ้ายขวาได้เดิมๆนะแต่งมาครบแล้วเรียบร้อย กระจกหน้าของเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ส่วนแม็กและยางนะครับ ได้เป็นแม็กเดิมแท้นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ สภาพเดิมนะครับ ยางเนี่ยบอกเลยว่าของอ่าเรียกว่าของใหม่เลยนะครับ เบิกมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบ สิบหก ขนาด สองหกศูนย์ห้าทับห้าห้า ครับ รถทุกคันนะครับ ของเป้จะเอาเข้าศูนย์ไทยพาร์ทของเราที่เราตั้งมาไว้นะครับ นี่ ใช้เกรดพรีเมียมเลยนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อน้ำมันเครื่องเบรกนะครับแบตเตอรี่ทุกอย่างที่นี่หมดเลยนะครับ รถทุกคันที่เป้ขายจะมีการเรียกว่าตรวจสภาพรถนะครับ พร้อมๆแบบนี้นะครับ ทุกคันนะครับ ทุกท่านได้สิทธิเท่ากันหมดเลยนะครับ มาตรฐานของเรามีนะครับ และดูนะครับคันนี้สีสันผิวพรรณนะรถสภาพสวยมากนะครับ แกนซ้ายแกนขวาเดิมกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ได้เป็นไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ส่วนเส้นสายรายละเอียดรอบรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบกระจกโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวในตัวพร้อมนะครับ กระจกหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมโรงงานนะ สภาพคือไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับ ก็ถือว่าขับรถนะครับทนุถนอมดูแลอย่างดีนะครับ ภาษีพรบต่อให้ครบหนึ่งปีนะครับ หมดอีกทีคือมิถุนาปีหน้าหกเก้านะครับ นี่หมดปีหน้าเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกต่างๆ ได้ความเดิมความสวยนะครับ ติดฟิล์มมาครบเรียบร้อยนะครับหูจับเป็นโครเมียมนะครับ และเปิดดูด้านในครับ ด้านในเสา A เสา B นะครับ นี่สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สีเดิมโรงงานครับ นี่สีจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสีเดิมนะครับ จับรูปดูไม่ด้านนะครับ ไม่ด้านไม่สาก อ่ะ อันนี้คือสีเดิมนะครับ สีเดิมซอกประตูต่างๆ เปิดดูเลยครับ ว่าเดิมไหมนะครับ นี่เดิมนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ จะเป็นตัว อ่า เรียกว่า แอร์แบ็กนะครับ ซ้ายขวามีเรียกว่าตกแต่งด้วยบุนุ่มนะครับ มันจะเป็นฟองน้ำด้านในนะครับ จับมันจะนุ่มนะครับ มันไม่แข็งนะ ก็เป็นวัสดุที่ใช้ถือว่างานดีเลยนะครับ เอกสารสำเนารถนะครับ จะมีอยู่แล้วทุกคันนะครับ แบบนี้ อ่าไปให้ดูนะครับ รถเป็นรถมือเดียวนะครับ ส่วนใหญ่รถเป้นะจะเป็นรถมือเดียวหมดเลยนะครับ มาจากซีเจเนติกนะครับ รถหนึ่งงานประวัติศูนย์แท้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ รถเป็นรถมือเดียวมีเล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษีพรบครบถูกต้องนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ถ้าเป็นโฉมของปี ยี่สิบ เบาะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ถ้าปี สิบเก้า จะเป็นเบาะสี two-tone นะครับ คันนี้ได้เบาะหนังเรียบร้อยนะครับ จอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบ โครงสร้างนะ สภาพเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดู สปอตให้ดูนะครับ เนี่ยแกะดูนะครับ คือที่ถ่ายอย่างนี้ให้ดูเพราะให้ลูกค้านะครับ มั่นใจได้ว่าลูกค้าซื้อรถกับเป้นะครับ คุณจะไม่โดนหลอกโดนย้อมนะครับ และโครงสร้างต้องสวยเดิมแบบนี้นะครับ นี่เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ เม็ดอาร์คสปอตชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพเดิมสภาพสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คสปอตเดิม นะครับ โครงสร้างเดิมนะ นี่ครับ เดิมหมดเลยนะ เห็นไหมครับ ไม่อ่าเรียกว่าไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับ แล้วก็แผ่นเพจนะครับ รถเก๋งจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าอ่าเรียกว่า Toyota Motor นะ Corporation เลขโมเดล เลขเครื่อง เลขเฟรมทุกอย่างมีครบนะครับ ตรงกันในเล่มนะในแบบนี้ถึงโอนได้ซื้อได้นะครับ ไม่แกะไม่ขายไม่มีอะไรซ่อมหัวน็อตไม่มีอะไรแกะอะไรไขไหมครับ คือถ้าไปซื้อแล้วเจอนะ แบบตรงนี้รอยแกะรอยไขสันนิษฐานเลยว่ารถอาจจะเคยโดนชนมานะครับแต่ของเป้รับประกันว่ารถเดิมนะครับ ซื้อรถนะครับ ของเป้ไม่ต้องเห็นรถก็ได้นะครับ เพราะผมก็มั่นใจว่ารถผมก็สวยนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับปริมณฑลนะ สมุทรปราการนะครับ หรือตรงไหนของไทยก็ได้ครับ รถสไลด์มีส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ซื้อเงินสดเงินผ่อนก็ได้นะเป้มีรถที่คัดมาให้นะครับ เรียกว่าคัดเกรดมาให้แล้วแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เปิดประตูดูเสาซีด้านหลังครับ เปิดประตูดูเสาซีด้านหลังนะครับ สีซีต่างๆนี่ครับ เห็นไหมเดิมๆนะครับ นี่สีเดิมนะ สภาพเดิมนะครับ แล้วไปให้ดูนะ ตรงนี้มันจะมีพวก อ่า เรียกว่าเม็ดอาร์สปอตนะครับ นี่เดิมเช่นกันนะครับ เม็ดอาร์สปอตเดิมๆนะครับ สภาพสวยเห็นไหมครับ เนี่ยเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะครับ รูกลมคมกริบเลยนะครับ เดิมหมดเลยนะอ่ะสภาพสวยงามนะครับ เบาะหลังครับ แถวสองแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เดิม นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ซีลประตูต่างๆก็เดิมนะครับ ประตูนะครับ ตัวนี้จะมีซีลอยู่นะ ซีลขอบยางนะครับ เนี่ยขอบพวกนี้นะครับ นี่คือขอบเดิมเห็นไหมครับ อ่า ซีลเดิมฝาเดิมนะครับ ก็ ใครหารถพร้อมใช้นะครับ งบประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้เป็นโฉม All New ตัวใหม่แบบนี้นะครับ คันนี้ซื้อได้นะครับ รถสวยราคาดีคุ้มๆนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะ ส่วนด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ มุมเฉียง สี่สิบห้า ให้เห็นนะครับ รายละเอียดรอบรถนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ และฝาท้ายนะครับกว้างนะ เป็นทรงสปอร์ตที่กว้างนะครับ บรรทุกดีนะครับ ได้ในเรื่องของความกว้างนะครับ เก็บของสัมภาระได้เยอะนะ เก็บของสัมภาระได้เยอะนะครับ กระเป๋ากอล์ฟสองใบใส่ได้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับดูตะเข็บเลยนะครับ ตะเข็บรอยพับรอยต่อเดิมนะครับ รถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เนี่ยซีลเดิม นะซีลเดิม ไฟท้ายไทยคุยโตะของแท้นะครับ เป็นแบรนด์แท้นะเนี่ยครับ เดิมๆ เปิดหัวน็อตดูนี่ก็เดิม นะครับ สภาพเดิมสวย นะครับ นี่สภาพเดิมสวยนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมหัวน็อตต่างๆก็เดิมนะครับ ส่วนเรื่องตัวถัง body นะครับไปยกให้ดูอย่างนี้ มันจะมีแผ่นไม้อัดเนาะยกดูนะครับ แล้วก็ดูครับยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ นี่อยู่ครบเลยนะครับ ตัวถัง body ก็เดิมเหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ แม็กแท้ด้วยนะครับ ได้แม็กแท้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกตัว ตรงนี้นะครับ นี่ซีลเดิม นะครับ สภาพสวยงามนะซีลเดิมนะครับซีลท้ายฝาท้ายของเดิมนะครับอ่าฝาท้ายของเดิมเลยนะครับรถสภาพสวยนะครับ ซื้อได้ครับงบประมาณเท่านี้นะผมบอกเลยว่าซื้อได้นะครับ ยางนะครับแม็กแท้ยางใหม่นะ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ ลูกค้า save เรื่องยางไปแล้วหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ ส่วนฟิล์มติดมาให้ครบแล้วนะครับ ฟิล์มก็ประมาณห้าพันติดครบเลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมทั้งคันนะครับย้ำว่าเดิมทั้งคัน แล้วก็ตรงนี้ตัวนิวจะมีแอร์หลังให้สองจุดนะครับ มีแอร์หลังให้ครบแล้วนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับสภาพเดิมนี่ครับรอยต่อเป็นอาร์คเดิมๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับเดิมนะ สภาพเดิมหมดเลยนะครับ สีเท่ากันหมดนะครับ อันนี้คือสีเดิมโรงงาน อ่า สีเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้จะมีพวก entry keyless ให้นะครับ นี่ แต่ตรงนี้ล็อกล็อกรถได้นะครับ เปิดมาด้านในนะครับ คอนโซลได้สีดำทั้งหมดพวงมาลัยเป็นบุนุ่มนะครับ multifunction เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นแบบเจ็ด speed ด้วยนะครับ ไมล์นะครับประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ ไมล์ประมาณนี้นะครับ ได้เรื่องของไมล์กลางๆราคาถูกนะครับ ส่วนโครงสร้างครับเสาบีก็เดิมเหมือนกันนะครับ นี่ สภาพเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมเดิมเห็นไหมครับนี่สภาพเดิมสวย นะครับ เอาไปใช้นะครับ ถือว่าคุ้มคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้ม นะครับ เปิดฝากระโปรงดูนะครับ ฝากระโปรงเปิดดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ด้านหน้าเป็นยังไงฝาเดิมหรือเปล่า เปิดมานะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องพันหกนะ เครื่องพันหกนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ทนมากนะครับ เป็นตัว Dual วี ที ไอ นะครับ ตัวใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายไม่จุกจิกด้วยนะครับ ส่วนคันหน้าโครงสร้างครับนี่สภาพเดิมๆสีเดิมนะครับ ตาปงตาปั๊ม อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ นี่ครบเดิม นะสวยเลยหัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แก้มด้านในครับนี่ตาปงตาปั๊มก็เดิมนะครับเนี่ยสวยงาม นะครับ สวยงามนะครับ ซีลก็เดิมแท้นะครับ นี่ซีลเดิมแท้เลย นะครับ ซีลเดิมแท้สภาพสวยนะครับหัวน็อตเดิมตาปูมตาปั๊มนะครับตาปั๊มจะอยู่ตรงนี้ครับขวามือนะครับโตโยต้า เนี่ยฝาเดิมแท้นะครับตาปั๊มเดิมนะครับสปอตเป็นอาร์คหรือตาปั๊มที่เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์มกสีชมพูนะครับข้อควรระวังซีลฝากระโปรงนี่ครับเดิมๆแบบนี้นี่ครับรถเดิมสภาพคือบอกเลยว่าพร้อมใช้นะครับ เป็นรถที่นะครับสามารถจะผ่อนก็ได้ซื้อเงินสดก็ได้แล้วก็มีใบตรวจใบเซอร์รถให้พร้อมสองร้อยกว่ารายการ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรถ อัลติสคันนะครับจริงๆเป้มีให้เลือกหลายคันไหมเยอะนะครับเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ คันนะครับเกรด A ทุกคันนะครับแต่วันนี้คือถ่ายให้ดูแบบรายละเอียดรายคันนะครับคันนี้ราคาถูกที่สุดในโฉมของ All New นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถึง แปดพัน บาทนะครับแบบฟรีดาวน์นะถ้าแบบฟรีดาวน์นะครับเจ็ดปีแปดสิบงวดประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน นะครับ ถ้ามีดาวน์สัก สามหมื่น สี่หมื่น ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับออกรถใช้เงินศูนย์บาทได้ไหมได้นะครับทุกอาชีพเลยนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับถ้าทำแบบอาชีพรับเงินสดนะครับไม่มีเครดิตเลยนะครับดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกได้นะครับวันนี้ใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับรถสวยรถคุ้มนะครับติดต่อหาเป้ได้นะเป้เพชรยนต์นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับปรึกษาออกรถหารถพร้อมใช้โทรมาได้เลยนะครับรับประกันเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ